เรามาฟังอังคารสูงบ้างมีความหมายอย่างไรครับ เนินอังคารสูงนี่นะครับ มีความหมายว่าเนินทะลุ มุทะลุดุดันนะครับ เป็นเนินทหารเนินตำรวจนะสมัยก่อนเขาคิดอย่างนี้ครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นเนินดุดันครับ เนินอังคารต่ำเนินอังคารสูง อยู่ตรงนี้ประมาณนิ้วครึ่งครับ จากเส้นใจลงมานิ้วครึ่ง ฉะนั้นเนินอังคารสูงเป็นเนินมุทะลุดุดัน ถ้าเนินนี้นะเด้งเป็นสปริงกดแล้วไม่ค่อยยุบนะเด้งขึ้นมาทันทีนะก็คือมีพลังอำนาจต่อรองครับ มีพลังอำนาจต่อรองดีทำอะไรก็มีความสำเร็จง่ายนะครับ เป็นคนที่มี พลังมหาศาลในการต่อรองในการทำงานหาเงิน ฉะนั้นถ้าเกิดเนินตรงนี้ไม่เร่งก็ถือว่าการต่อรองก็จะน้อยลง ฉะนั้นคู่ค้าคู่กรณีจะเอาชนะเราได้ง่าย ถ้าหากว่าเนินอังคารสูงเด้งเป็นสปริง คุณก็จะมี ความสามารถในการต่อสู้ทุกอย่างเลยครับทำอะไรก็มีอำนาจต่อรองสูง หาเงินได้ง่าย หาเงินได้คล่อง นะฉะนั้นเนินอังคารสูงเป็นเนินมุทะลุดุดัน มันมักจะมีเครื่องหมายอะไรที่ไม่ดีแล้วเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายครับ เช่นเครื่องหมายเกาะเครื่องหมายตาตะแกรง นะมักจะเกิดอุบัติเหตุตีรันฟันแทงกันได้ง่ายนะครับเขาเรียกว่าเป็นเนินมุทะลุดุดัน ฉะนั้นเนินนี้นะฮะเป็นเนินคู่ค้าคู่กรณีถ้าเกิดมีสีสดใสก็เราจะเป็นฝ่ายชนะคู่ค้าคู่กรณีทำมาค้าขายอะไรเราก็จะเป็นฝ่ายชนะนะฮะฉะนั้นถ้าเกิด เนินนี้นะฮะเหี่ยวย่นไม่มีพลัง ฉะนั้นการหาเงินหางานหรือการที่จะทำอะไรมันก็ไม่มีอำนาจต่อรองครับ ฉะนั้นเนินอังคารสูงเป็นเนินมุทะลุดุดัน กล้าได้กล้าเสียเป็นเนิน ตรงนี้นะครับ เป็นเนินต่อสู้ เรียกว่ากล้าหาญก็ได้ครับตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็คือต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องเนินอังคารต่ำ